จะมีอะไรเพอร์เฟกต์ไปกว่าสาวๆสุดเซ็กซี่กับปืนปืนปืนแล้วก็ปืนนี่แหละครับ มันจะมีสักอีกกี่เกมที่แบบว่าจะเปิดโอกาสให้เราชายหนุ่มอย่างผมที่อาจจะ ไม่ค่อยได้แตะหญ้ามากนะได้มีโอกาสกระหนุงกระหนิงกับสาวๆสุดน่ารักพร้อมกับชื่นชม ปืนของพวกเธอได้กับ Girls' Frontline 2 Exilium เกมกาชา Tactical RPG ที่เราจะได้รับบทเป็นผู้บังคับบัญชาการคอยสั่งแผนให้กับเหล่าสาวๆ T-Doll ที่จ้องจะเล่นเราครับ จากนั้นก็พาพวกเธอลงสู่สนามรบแล้วก็มีเนื้อเรื่องสุดเข้มข้น ที่การเล่นของเราจะเต็มไปด้วยเล่นเนื้อเรื่อง ลงดันอัพตัวละครทำ quest ประจำวัน เล่นกิจกรรมเล่นเนื้อเรื่อง ลงดันอัพตัวละครทำ quest ประจำวันเล่นกิจกรรมมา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 เดี๋ยว Pocket Pixel เล่าให้ฟังเอง คือ Girls' Frontline ภาค 2 Exilium เนี่ยเป็นวิดีโอเกมที่พัฒนาโดย Mica Team จากประเทศจีน และเป็นภาคต่อของ Girls' Frontline โดยเรื่องราวของภาคนี้จะเกิดขึ้นเมื่อ 10 ปีก่อน หลังจากเหตุการณ์ในบทสุดท้ายของเกมภาคก่อนเนี่ยบริษัททหารรับจ้าง Griffin and Kyoker ได้ปิดตัวลงทำให้หุ่น T-Doll หลายตัวแยกย้ายไปอยู่กับองค์กรอื่นๆ หรือกลับไปใช้ชีวิตแบบคนปกติ ซึ่ง T-Doll ในภาคนี้จะถูกตั้งชื่อให้เป็นชื่อเป็นเหมือนแบบมนุษย์มากขึ้นนะครับ อย่าง HK M416 ขอโทษ HK416 ในภาคนี้จะใช้ชื่อว่าคลูไค ในขณะที่กลุ่ม URNC ที่เริ่มเติบโตและมีอำนาจมากขึ้นก็เริ่มเดินหน้าโครงการฟื้นฟูพื้นที่ที่ปนเปื้อนรังสี Collapse เพื่อเตรียมรองรับการกลับไปตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นผู้บัญชาการ ที่ในตอนท้ายของเกมก่อนหน้าได้ลาออกจาก Griffin and Kilger และถูกบังคับให้เซ็นสัญญากับบริษัท IOP โดยห้ามติดต่อกับหุ่น T-Dolls ที่เคยเป็นลูกน้อง รวมถึงต้องเนรเทศตัวเองไปยังพื้นที่ปนเปื้อนรังสีที่ไม่ใช่รังสีอำมหิตนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อเป็นการแลกไม่ให้ถูกกำจัด ปัจจุบันเนี่ยผู้บัญชาการมาเป็นนักล่าค่าหัวรับงานต่างๆ เพื่อหาเงิน โดยมีทีมที่ประกอบไปด้วยหุ่น T-Doll 3ตัว หรือจะเรียกว่าที่รัก3คนก็ได้แล้วแต่สะดวกครับที่ปนเปื้อนรังสี Collapse และวิศวกรตัวน้อยประจำเอลโมชื่อว่าเมลิงได้รับภารกิจขนส่งเจ้ากล่องดำน่าสงสัยนี้ไปส่งให้กับนายจ้างของเรา ซึ่งเราก็จะต้องฝ่าฟันกลุ่มโจรวาเจเกอร์และพวกกลายพันธุ์หรือว่า ELID ในพื้นที่ปนเปื้อน Collapse จนกระทั่งเข้าตาจนปรากฏว่าเจ้ากล่องดำน่าสงสัยนั้น จริง ๆ แล้วเป็นเด็กผู้หญิงที่ทรงพลังอยู่ในกล่องนั้น <laughs> มึงอย่าสงสัยเสียงอึ้มกันแล้วกัน เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรก็เข้าไปเล่นกันเองครับสำหรับ Girls' Frontline 2 Exilium ในช่วงแรกของการเล่นเนี่ยเกมจะพาเราเล่นเนื้อเรื่องจนถึงจุดๆหนึ่งหรือเพิ่มเลเวลบัญชาการถึงจะปลดล็อกโหมดต่างๆให้กับเรา เช่นระบบเปิดกาชา ระบบอัพตัวละครอาวุธ และเมื่อเล่นจนถึงบทที่ 2 เกมถึงจะปลดล็อกอีเวนต์ให้เราได้เล่นกัน และเมื่อถึงบทที่ 2-2 เนี่ยเราจะปลดล็อกระบบ quest ประจำวันให้เล่น ส่วนกิจกรรมประจำ patch จะต้องเก็บเลเวลผู้บัญชาการจนถึงเลเวล 20 ถึงจะเล่นกิจกรรมประจำ patch นั้นๆได้ พอถึงเลเวล 30 เนี่ยจะปลดล็อกระบบ PVP กับผู้เล่นคนอื่นจัดทีมมาต่อสู้กันได้ด้วย และเจ้าเลเวลผู้บัญชาการนี้ยิ่งสูงเท่าไหร่ก็จะยิ่งปลดล็อกดันที่ทำให้เราฟาร์มของระดับสูงได้เร็วขึ้นเท่านั้น ดังนั้นในช่วงแรก วิธีเพิ่มเลเวลขึ้นให้เร็วที่สุดคือการเล่นเนื้อเรื่อง และใช้ puzzle อัจฉริยะหรือเข้าใจง่ายๆเลยคือมันคือพลังงานในแต่ละวัน ที่เราจะใช้เล่นเนื้อเรื่อง หรือเอามาลงดันอัพตัวละครในพวกนี้ครับ ซึ่งระบบโดยรวมมันก็คล้ายๆกับเกมอื่นๆอยู่บ้างนั่นแหละ ระบบ gameplay ของเกมนี้คือการพาเหล่า T-Doll ปฏิบัติภารกิจในแต่ละด่าน โดยเป็นแนว Turn Based Tactical Strategy นั่นหมายความว่าเราจะได้บังคับตัวละครทุกตัวที่อยู่บนสนาม ในการเดินไปโจมตีหรือว่าใช้ skill สนับสนุนตัวละครร่วมทีมกับเราก็ได้ และแน่นอนครับเกมกาชาสไตล์แบบนี้ก็จะต้องมีระบบ auto ตัวละครบังคับตัวละครให้ไว้ใช้กัน เพื่อให้ผู้เล่นไม่ต้องไปนั่งโฟกัสเอาตาไป burn กับหน้าจอกับตัวเกมมากนัก แถมยังสามารถเร่ง speed เพื่อให้จบด่านเร็วๆได้ด้วย ทั้งในการเล่นเนื้อเรื่องหรือว่าจะเป็นการลงดันก็เหมือนกัน แต่ถ้าดันไหนที่เราเคยลงไปแล้วก็จะมีตัวเลือกให้เราลงได้แบบ auto เลย คือเราไม่ต้องไปโหลดฉากไม่ต้องไปต่อสู้กันเอง เราก็จะได้ของจากดันนั้นเลย โดยแลกกับพลังงานรายวัน อันนี้ก็เรียกได้ว่า quality of life ก็สูงนะครับหนูๆ ส่วนการอัพเลเวลตัวละครก็จะมีแอนิเมชันอัพของแต่ละตัวที่ไม่เหมือนกันด้วย ตัวละครของเราจะอยู่ในห้องจำลองการฝึกและฝึกให้เราดูในการเพิ่มเลเวลซึ่งบอกเลยว่า <laughs> แอนิเมชันพวกนี้นี่แหละที่ทำให้เกมมันโดดเด่นขึ้นมา เพราะมันยากที่จะเห็นแอนิเมชันที่ละเอียดขนาดนี้ในเกม คือต่อให้มันทำได้แล้วก็คงไม่ได้เห็นแบบ ใกล้ชิดขนาดนี้ครับ
Damn, boy, he's thick!
ทีนี้เรามาลงลึกกันสักเล็กน้อยเพราะผมติดมาจาก Gamer Insight ครับสันดานเก่าเนาะเริ่มกันที่เรื่องเกี่ยวกับระบบเกมก็แล้วกันคลาสในเกมนี้มีอยู่4คลาสหลักๆเริ่มด้วยหน่วยโจมตีตามชื่อเลยครับก็เป็นตัวละครที่เอาไว้สร้าง damage หลักให้กับทีมอะทั้งแบบ AOE หรือว่าจะแบบเดียว หน่วยตั้งรับก็จะเกี่ยวกับการสร้าง buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมและสามารถสวนการโจมตีกลับไปได้ด้วย หน่วยบุกทะลวงก็จะเป็นตัวละครที่เคลื่อนที่ได้เร็ว damage สูงเพื่อล่อไปโจมตีศัตรูจากมุมอื่นหน่วยสนับสนุนจะมีความสามารถก็หลากหลายนะครับแต่ละตัวหน่อยบางตัวก็เน้นไปที่การรักษาเพื่อนบางตัวก็ buff เพื่อนเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนได้ ถึงแม้ว่าตัวละครนี้จะเป็นหน่วยสนับสนุนตามที่ผมบอกไปแต่จะรู้ได้อย่างไรว่าตัวไหนมัน buff เพื่อนอย่างเดียวตัวไหนมันฟื้นฟูเพื่อนด้วยตรงนี้ให้ดูที่ใต้ชื่อของตัวละครอย่างเช่นนากันหรือมันก็คือลูมินในอีกมาตัวเวิร์สนะครับเจ้าตัวนี้เป็นตัวละครสายสนับสนุนที่ debuff เป้าหมายเดียวและไล่ล่าหมายความว่านากันจะไม่ heal เพื่อนได้ต่อให้เป็นตัวละครสนับสนุนนั่นเอง ถ้าตัวไหน heal ได้อย่างเช่นคลอฟเน่ก็จะเห็นได้เลยว่ามันจะมีคำว่ารักษาติดอยู่ใต้ชื่อเลย ต่อมาเป็น skill ของตัวละครทุกตัวละครก็จะมี4 skill ให้กดใช้และ1 passive skill คือการโจมตีปกติ แล้วก็จะมี skill ประจำตัวละคร2 skill และ skill สุดท้ายคือ skill ultimate ของตัวละครนั้นๆ ต่อมาคือระบบจุดอ่อนของตัวละครครับทั้งตัวละครฝั่งเราและฝั่งศัตรูจะมีจุดอ่อนโดยแยกเป็น2ประเภทก็คือจุดอ่อนกระสุนและจุดอ่อนธาตุจุดอ่อนกระสุนก็ตรงตัวครับตัวไหนมันแพ้กระสุนแบบไหนมันจะขึ้นบอกก่อนที่เราจะโจมตีครับมันจะเป็น UI บนหัวของศัตรูตัวนั้นๆจุดอ่อนธาตุก็เหมือนกันครับก็จะมี UI บนหัวของศัตรูตัวนั้นๆบอกอยู่บนหัว ถัดมาจะเป็นค่า stability ศัตรูทุกตัวจะมีค่านี้อยู่บนหัวเป็นค่าเอาไว้ลด damage ที่ได้รับตามค่า def ของตัวละครนั้นๆฝ่ายเราก็จะมีค่านี้เช่นกัน เช่น ตัวละครจะเข้าสู่ที่กำบังเมื่อค่านี้ลดลงจะเหลือ0คือต่อให้อยู่ในกำบังก็จะได้รับ damage เต็มๆเข้าที่เลือดของตัวละครของเรา อาวุธในเกมนี้สามารถแต่งปืนได้แต่ละกระบอกเนี่ยถึง 4 ส่วน ถ้าเป็นตัวละครใช้ดาบอย่างโครลิกก็สามารถปรับแต่งได้ 4 ส่วนเหมือนกัน เข้าใจง่ายๆ ก็คืออาวุธปรับแต่งได้ 4 ส่วนนั่นแหละครับ ซึ่งของแต่งอะไรพวกนี้เนี่ยมีค่า stat และเซตของมันอยู่ ยกตัวอย่างเช่นปืน AR ของชาครี skill ของเธอจะสามารถทำ damage ไฟใส่ศัตรูได้ เราจึงต้องใส่ของแต่งปืนที่เป็นเซตเพิ่ม damage ไฟให้ปืนเราได้ด้วย หรือถ้าผู้เล่นคนไหนเป็นสายเบียวปืนก็สามารถใส่ skin ได้ทั้งปืน หรือไม่ก็ <laughs> ใส่ของแต่งปืนได้ด้วยนะ <laughs> ถัดมาคือการเพิ่มศักยภาพของตัวละคร ตัวละครที่เราเปิดกาชาได้ซ้ำก็จะเอามาใส่เพิ่มความสามารถตัวละครได้ที่หน้านี้เลย ต่อมาที่ Neutral Helix หรือที่เรียกกันว่า Key เนี่ย มันจะเอาไว้ใช้เสริมความสามารถให้กับตัวละคร โดยจะมีคีย์ประจำตัวกับคีย์ทั่วไป คีย์ประจำตัวเอาไว้ใช้แค่กับตัวเอง เอาไปใช้กับตัวละครอื่นไม่ได้ ส่วนคีย์ทั่วไปก็เอาไปใช้กับได้ทุกตัวเลยครับ หลังจากที่เราพูดถึงระบบเกมกันแล้วเนี่ยมาพูดถึงฟีเจอร์หลักของเกมที่เรารอคอยกันดีกว่า นั่นก็คือระบบห้องพักผ่อนของตัวละครของเรา หรือจะเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของเกมเลยก็ว่าได้ครับอันนี้ ในระบบห้องพักผ่อนเนี่ยเราจะได้เห็นอิริยาบถต่างๆของตัวละครเราที่ห้องพักผ่อนนี่แหละ เราจะสามารถ interact กับเหล่า T-Doll ของเราได้ด้วย ทั้งท่านั่งท่านอนท่าอ่านท่าแปลกๆของเหล่าตัวละครที่สุดแสนจะ บางทีอาจจะทำให้เราขนลุกได้ครับ แล้วก็ของพวกนี้เนี่ยผู้เล่นบางคนอาจจะทดสอบทำมุมแปลกๆที่จะสร้างสรรค์ออกมาแล้วเลือกมุมเหล่านี้ตั้งเป็นภาพหน้าจอหลักของเราก็ได้ ในห้องพักผ่อนนี้เราสามารถให้ของขวัญเพิ่มค่า Affinity หรือว่าค่าความสัมพันธ์กับ T-Doll ของเราได้ด้วย โดยแต่ละตัวละครก็จะชอบของขวัญแตกต่างกันไป ซึ่งจะค่าความสัมพันธ์นี้มีถึง 8 ขั้นและแต่ละขั้นก็จะให้ของเราด้วย เมื่อค่าความสัมพันธ์ถึง หรือเราสามารถเรียกรวมๆได้เลยว่าระบบจีบสาวหมายถึงจีบหุ่น จีบปืน จีบปืนที่มาจีบสาวปืนนะครับ ต่อมาเป็นฟีเจอร์ที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากๆ ไม่แพ้กับระบบที่เรา interact กับตัวละครได้เลยก็คือพอจีบได้ปั๊บก็จะต้องผูกพันธะกับเหล่า T-Doll ว่าง่ายๆมันคือระบบแต่งงานกับเหล่า waifu ที่เราใฝ่ฝันนะครับ ผู้เล่นจะได้แหวนผูกพันธะมา ID ละ1แหวนคำถามมีอยู่ว่าถ้าเราแต่งงานกับตัวละครเราได้แค่ตัวเดียวเหรอ ในเมื่อมันมีมาแค่ให้1วง คำตอบคือไม่แน่นอนครับ เพราะเราสามารถซื้อแหวนผูกพันธะนี้แล้วก็สร้างฮาเร็มปืนของเราได้เลย ด้วยราคาแหวนละ 175 บาทเป็นไงล่ะ <laughs> นี่แหละครับวิธีการแก้ปัญหาแบบผู้ใหญ่อะเนาะ และนอกจากการแต่งงานกับตัวละครที่เรารักได้แล้ว จะมีอะไรเพิ่มอีก อย่างแรกเลยคือได้เพิ่มค่า stat ให้กับตัวละครอย่างละ 5%คือ Attack HP Def อย่างที่ 2 ก็คือตรงข้อมือของ T-Doll ที่เราผูกพันธะด้วยเนี่ยจะมีวงแหวนสีน้ำเงิน และเปลี่ยนเป็นสีทองเมื่อเลเวล 8 เกือบลืมบอกไปเรื่องหนึ่งครับ เราจะผูกพันธะกับ T-Doll ได้เนี่ย ค่าความสัมพันธ์ของ T-Doll กับเราจะต้องอยู่ที่ขั้น 5 ไปแล้วเท่านั้น ถัดมาที่ห้องสั่งการครับห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นห้องที่เอาไว้ให้เราสั่งการ T-Doll ออกไปสำรวจแบบอัตโนมัติครั้งละ 20 ชั่วโมง และผู้เล่นสามารถส่งได้พร้อมกันทั้งหมด 5 ทีม โดยแต่ละทีมที่เราส่งไปก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าจะได้เป็นของรางวัลอะไรบ้างในการสำรวจจำพวกของอัพตัวละครอัพอาวุธเงิน ระบบนี้มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมชอบ และทำให้เรารู้จักกับตัวละครมากขึ้น คือระบบภารกิจ ในแต่ละที่ที่จะส่ง T-Doll ไปเนี่ยจะมี requirement ของ T-Doll ที่แตกต่างกันไป เช่นภารกิจนี้จะใช้ T-Doll ที่มีความกล้าหาญและความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งกรอซ่ามีความกล้าหาญและเนมิสิตมีความคิดสร้างสรรค์ ส่งไปทำภารกิจนี้ผลที่ได้ก็คือเราจะได้รับของรางวัลเพิ่มขึ้นนั่นเอง ถัดมาเป็นเรื่องของโชว์รูมอาวุธในห้องนี้เนี่ยเราจะวาง skin อาวุธที่เรามีไว้ประดับให้ตามแบบเอามาตั้งตามใจชอบเลยครับ นี่คือสุดยอดฟีเจอร์ของเกมที่ผมชอบที่สุดแล้วครับ มันก็ของแบบอยากอวดนะเพื่อน แล้วก็ถึงเวลาพูดถึงระบบกาชาครับระบบที่สำคัญที่สุดของเกมนี้กันบ้าง ในเกมนี้จะใช้คำว่ารับสมัครหรือว่า recruitment กาชาเกมนี้เข้าใจง่ายเหมือนกับเกมกาชาทั่วไปเลย ที่มันจะมีตู้แบบจำกัดเวลาแล้วก็ตู้ถาวร เพชรที่ใช้ในการสุ่มตัวละครในเกมนี้จะเรียกว่าชิ้นส่วน collapse ซึ่ง 150 เพชรจะแลกเป็นใบเปิดกาชาได้ 1 ใบ โดยถ้าเป็นตู้ตัวละคร rate ที่จะได้ SSR อยู่ที่ 0.6% และ SR อยู่ที่ 6%ซึ่งใน 10 roll ออก SR แน่ๆ 1 ตัว ส่วน SSR เนี่ยจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการออกที่ roll 58 และการันตีออกที่ roll ที่ 80 ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้มีระบบที่เรียกว่าการหลุด rate อยู่ที่ 50-50%เลยครับ และสมมติว่าหลุด rate การันตีตัวต่อไปจะออกตรงตู้แน่นอน แล้วเราสามารถกดเลี้ยง roll ข้ามตู้ได้ด้วยครับ มันก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของเกมกาชาสมัยนี้ไปเลยนะที่จะใช้ระบบการันตีนั่นแหละครับ แบบว่าอย่างน้อยก็เป็นรางวัลผู้แพ้ ส่วนตู้อาวุธก็จะใจดีหน่อย SSR จะมีเปอร์เซ็นต์ออกอยู่ที่ 0.7%และ SR จะอยู่ที่ 7%เช่นเดียวกันกับตู้ตัวละคร 10 roll การันตีออก SR แน่นอน ส่วน SSR จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์การออกที่ roll 50 แต่ทั้งนี้จะดีกว่าตู้ตัวละครที่ roll 70 แทน และ rate ในการออกอาวุธตรงตู้อยู่ที่ 75%เลยทีเดียว มันก็ดีกว่าตู้ตัวละครประมาณหนึ่งเลยครับ คืออย่างน้อยก็น่าจะทรมานน้อยกว่าเนาะ ต่อมาคือเรื่องของร้านค้าร้านที่เราเอาไว้เติมเงินจริงเข้าไปในเกมได้นั่นเอง สิ่งที่ซื้อมีตั้งแต่ skin ตัวละคร skin ปืนยันการอัพตัวละครเลยครับ มีการเติมเงินแบบรายเดือนอยู่ 2 รูปแบบ แบบสัญญาพิเศษรายเดือนกับสัญญาคริสตัลรายเดือน หรือที่เป็นที่คุ้นชื่อกันในอีกชื่อหนึ่งก็คือพรีเมียมนั่นแหละ เรามาพูดถึงสัญญาคริสตัลรายเดือนราคาอยู่ที่ 175 บาทกันก่อน สัญญานี้เราจะได้เครดิตทันที 300 เครดิตและเพชรรายวัน วันละ 80 เพชร กับสัญญาพิเศษรายเดือน 70 บาท ที่ใครหลาย ๆ คนน่าจะงงกับสิทธิ์ของสัญญานี้ ทันทีที่ซื้อจะได้ 90 เครดิตในแต่ละวัน และจะได้สิทธิ์ฟาร์มเงินมา 1 ครั้ง คือจากปกติเข้าไปฟาร์มดันฟาร์มเงินเนี่ยได้วันละ 2 ครั้งทำให้เราฟาร์มได้วันละ 3 ครั้ง ก็เหมือนกับว่าเราเล่นได้เยอะกว่าคนที่ไม่เติมเงินนิดหน่อย และได้สิทธิ์ย้อน turn การเล่นถึง 6 ครั้ง จากปกติแค่ 3 ครั้ง การเล่นรอบหนึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่าสัญญาพิเศษแบบ 70 บาทนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ถ้าเอามาแค่ฟาร์มเงินเพิ่มครั้งหนึ่งต่อวันเองอะ เพราะว่าเราสามารถเล่นกิจกรรมหรือว่าแลกเงินจากร้านค้าเอาเองก็ได้อะ ทางด้าน Battle Pass ในเกมนี้ใช้คำว่าบันทึกสำรวจ จะอยู่ที่เดือนละ 350 บาท และ 700 บาท ได้สิทธิ์เริ่มที่เลเวล 10 ทันทีแล้วนั่นเอง ทางด้านกราฟิกของเกมนี้ก็ใช้ Unity Engine ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในวงการเกมนะครับทำให้เราได้เห็นรายละเอียดตัวละครสุดน่ารักเหล่านี้ในรูปแบบ 3 มิติ จากภาคแรกที่มันปรากฏมาแค่ 2 มิติครับ และด้วยความที่เกมนี้gameplay ที่เล่นเป็นด่านต่อด่านทำให้ไม่กินสเปคเครื่องมือถือที่เราเล่นมากนัก และด้วยความที่มันเป็นเกม 3 มิติทำให้ dev ของเกมนี้ออกแบบห้องพักผ่อน T-Doll ได้เต็มที่เลย <laughs> มันก็สวยดีครับ ที่สำคัญคือให้เราไปเก็บรายละเอียดสาวๆที่สามารถจิ้มเพื่อ interact กับพวกเธอได้นี่แหละ เรียกได้ว่าถ้าใครโดนตกมาเล่นเกมนี้ก็น่าจะเป็นเพราะว่าระบบนี้แหละ ส่วน cutscene ของเกมนี้เป็นรูปแบบของวิดีโอที่ถูก render เอามาไว้แล้ว แต่ผมรู้สึกว่ากราฟิกใน cutscene ภาพและแสงมันดูลอยๆ ไม่ค่อยสวยมากนัก เมื่อเทียบกับเกมที่ใช้ Unity เจ้าอื่น เฮ้ยแต่มันก็อยู่ในเกมที่ผมรับได้ ภาพรวมของเกมนี้เป็นเกมกาชาที่ใช้เวลาเล่นในแต่ละวัน ถ้านับแค่การเข้ามาทำ quest ประจำวันใช้เวลาไม่ถึง 5 นาทีในการเล่น ส่วนการเล่นเนื้อเรื่องและกิจกรรมอาจจะเอาไว้ใช้เวลาเคลียร์ถึง 4-5 ชั่วโมง ในการเล่นให้จบต่อกิจกรรมทั้งหมดในครั้งหนึ่ง และก็ยังมีคอนเทนต์ endgame ที่จะให้ผู้เล่นเก็บเพชรกับคอนเทนต์เหล่านี้ได้ด้วย สำหรับ Girls Frontline 2 Exilium เนี่ยเหมาะสำหรับผู้เล่นที่ชอบการวางแผนก็ได้ ชอบปืนแบบผมก็ดีเหมือนกัน แล้วก็ยังมีตัวละครสาวๆที่นิสัยแตกต่างกันให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวของเหล่าหญิงนางพวกนี้อีกด้วย ใครที่กำลังคิดอยากจะลอง Girls Frontline 2 Exilium เนี่ยก็สามารถพิจารณาจากวิดีโอนี้ได้เลยครับ หากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือว่าไม่ครบ เชิญทุกท่านกระดกแว่นได้ตามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วไหนไหนตัวไหนเป็น waifu ของท่านก็ แบ่งปันบอกเรากันได้นะ ส่วนเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรก็สามารถขอกันมาได้ แต่ผมจะไม่ทำหรอกครับ <laughs> มั้ง กูจะทำดีวะเออนั่นแหละ ถ้าอยากรู้ก็กด subscribe เอาไว้ได้ครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ผมขอไปหาเกมเล่นก่อน สวัสดีครับ